ไปดูกันว่าข้าราชการไปกองอยู่ตรงไหนเยอะที่สุดค่าประเภทแรก 1 ค่ะ คือครูและบุคลากรทางการศึกษา คิดเป็น 25.39% ค่ะ ครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยมีถึง 427,525 คนนะคะอ้อม ที่เราบอกว่าครูไม่พออ่ะ ครู 1 คนต่อนักเรียนจำนวนมากอะไรเงี้ย จริงๆแล้วมีครูและบุคลากรทางการศึกษา 25.39% ซึ่งอันเนี้ยเราต้องไปวัดกับจำนวนนักเรียนอีกทีเนาะแล้วก็วัดกับวิชาที่เขาสอนว่าวิชาที่เขาสอนนะบุคลากรมีน้อยหรือมีเยอะขนาดไหนบางวิชาครูอาจจะมีเยอะต่อนักเรียนก็ได้บางวิชาอาจจะมีน้อยมากเลยไม่พออย่างเช่นสอน
อืม
coding อย่างเงี้ยแล้วก็2ค่ะพลเรือนสามัญ 24.97% 3 ทหารค่ะทหารเนี่ย 325,053 คนคิดเป็น 14.86% 4 คือตำรวจค่ะ ตำรวจ 213,208 คนคิดเป็น 12.64% 5 คือข้าราชการส่วนท้องถิ่น 250,670 คนค่ะ คิดเป็น 14.86% และอื่นๆก็คือจะประกอบไปด้วยองค์กรอิสระ ตุลาการ อัยการ และก็รัฐสภาตามลำดับค่ะ ส่วนบุคลากรที่ไม่ใช่ข้าราชการของรัฐค่ะ 1.23 ล้านคนค่ะ ประกอบไปด้วยพนักงานจ้างเป็น 20.89% ลูกจ้างชั่วคราว 18.48% พนักงานรัฐวิสาหกิจ 17.38% พนักงานรัฐวิสาหกิจเนี่ย 214,860 คนค่ะ พนักงานราชการ 12.09% พนักงานมหาวิทยาลัย 10.47% และ ที่เหลือก็คือจะเป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุข ลูกจ้างประจำ พนักงานองค์การมหาชนค่ะ ถามว่าข้าราชการไทยเนี่ยมากหรือน้อยเมื่อเทียบกับประเทศอื่น
อืม
ถ้าถามว่ามากหรือน้อยเมื่อเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยเราใช้วิธีการเทียบสัดส่วน กับประชากรวัยแรงงานที่เป็นบุคลากรของรัฐรวมทั้งข้าราชการ คือหมายความว่าที่บอกว่า 67 ล้านคน เราจะไม่เทียบ 67 ล้านคนนะ เราจะเทียบ 38.36 ล้านคน การที่มีประมาณ
อืม
3 ล้านคนต่อ 38.36 ล้านต่อ 38.63 ล้านคนเนี่ย ถือว่าเยอะหรือน้อย จริงๆแล้วไม่เยอะค่ะ เทียบกับประเทศอื่นๆนะ สหราชอาณาจักรเนี่ยเขามี 16% สหรัฐ 14.9% เกาหลีใต้ 8.1% ญี่ปุ่นมี 5.9% ของไทยมี 7.7% ไม่แย่ค่ะ
อืม
คือไม่ได้ว่าแบบเยอะมาก แต่ว่าประเด็นคือไม่รู้ว่ามันกระจายควรจะกระจายแบบนี้หรือเปล่า เมื่อเทียบกันกับ workload เมื่อเทียบกันกับ impact ที่สร้างได้ในแต่ละหน่วยงานอะไรเงี้ย ส่วนที่งานน้อยคนเยอะ ส่วนที่งานเยอะคนน้อยหรือเปล่า ครูต่อนักเรียนมีน้อยเกินไปไหม ไม่ใช่ครูทุกคนที่เป็นข้าราชการนะคะ อาจจะอยู่ในส่วนของบุคลากรของรัฐด้วย
อืม
ข้าราชการและบุคลากรภาครัฐเนี่ย มีแนวโน้มลดจำนวนลงด้วยนะคะเพราะว่าจำนวนประชากรลดลงแล้วก็มีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณของประเทศทำให้ในอนาคตจำนวนกำลังคนภาครัฐมีแนวโน้มที่จะต้องเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นตามแนวทางปฏิรูประบบราชการโดยควรมีการตรึงอัตรากำลังคนภาครัฐทุกประเภทไว้ระยะหนึ่งเพื่อลดกำลังการใช้จ่ายค่ะลดค่าใช้จ่าย ด้านบุคลากรของประเทศควบคู่ไปกับการปรับขนาดกำลังคนภาครัฐเพื่อที่จะให้มีจำนวนและคุณภาพที่เหมาะสมสามารถใช้กำลังคนอย่างมีคุณค่าคุ้มค่าประหยัดแล้วก็เต็มประสิทธิภาพรวมทั้งมีกลยุทธ์ในการบริหารทรัพยากรบุคคลที่เป็นระบบและครอบคลุมทุกมิติยึดหลักสมรรถนะ competency based หลักผลการปฏิบัติงาน performance based และหลักคุณธรรม merit based โดยจุดเน้นสำคัญคือการบริหารทรัพยากรบุคคลมีความยืดหยุ่นคล่องตัวโปร่งใสเป็นธรรมรูปแบบการจ้างงานที่หลากหลายเหมาะสมกับภารกิจและลักษณะเฉพาะขององค์กรสอดคล้องกับทิศทางการปฏิรูปประเทศสามารถปรับตัวตอบสนองได้อย่างทันท่วงทีต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของสถานการณ์ต่างๆที่ส่งผลต่อสภาพเศรษฐกิจสังคมและการเมืองอันนี้คือจากที่ประชุมครม.ค่ะซึ่งแน่นอนตอนคือทุกคนก็เห็นด้วยหมดแหละในหลักการแต่เพียงคือว่าตอนที่จะปฏิบัติจริงอ่ะ จะทำยังไงประเมินยังไงว่าตกลงตรงไหนหน่วยงานไหนที่ควรจะลดอัตรากำลังคนและหน่วยงานไหนที่ควรจะได้เพิ่มแล้วการคัดเลือกเข้าจะมีเกณฑ์อย่างไรไปจนถึงรายได้ต่อหัวคือแน่นอนแหละเราก็อยากได้ข้าราชการที่มีความสามารถแต่ว่ารายได้มันก็ต้องตามไปด้วยนะคะ